ของเราเนี่ยเราใช้คลื่นกรรมนั่นแหละ ที่เราเคยทำกรรมในอดีตนั่นแหละมา มันเหมือนกับใช้ร่างเรา มันเหมือนร่างทรงอะนะ มองออกไหม จิตใต้สำนึกมันก็คือจิตที่บันทึกข้อมูลของเราในอดีต จิตถ้าภาษา พระเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร ที่สามารถมา control ร่างกายของเราให้มันไปตามที่เขาต้องการ อยากทำให้กูเจ็บปวดตรงไหนก็ทำไปเลยอยากได้อะไรเอาเลย มันก็จะทำให้เราทรมานโอดโอยโหยหวนเลยโอ้ยสารพัดนั่นแหละ เราก็ดูมันเฉย หน้าที่ของเราคือฟอกลมให้มันมีกำลังเยอะๆจะได้ทำลายเรามากๆขึ้นมันจะได้สะใจ เพราะเรารู้ว่าเราสามารถคลายมันได้ เนี่ยลูกๆทั้งหลายก็เลยสนุกกับการใช้กรรม ยิ่งใช้เท่าไหร่มันก็ยิ่งเบิกบานขณะที่ใช้ขณะที่นั้นมันจิตมัน เขาเรียกว่ามันเป็นระบบของโพชฌงค์เจ็ด ระบบ automatic แห่งสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น ขณะที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจิตอีกดวงหนึ่งนี่ คือจิตมันมี3ดวงอยู่แล้วใช่ไหม ทางหลักวิทยาศาสตร์ก็บอก จิตสำนึก คือจิตสติและลึกรู้นี่เขาเรียกจิตสำนึกคือปัจจุบันเนี่ยจิตวิญญาณเราที่รับรู้อยู่นี่แหละเขาเรียกว่าจิตสำนึก จิตใต้สำนึกก็คือจิตบันทึกข้อมูลเอาไว้ข้อมูลต่างๆในสัญญาขันธ์ของเราเนี่ยในมือถือของเราเนี่ยมันบันทึกข้อมูลอยู่ก็มี แต่มันจะเชื่อมร้อยเกิดจักรวาลเมื่อไหร่มันก็จะเอาตัวนั้นมาใช้เกิดประโยชน์นี่เขาเรียกจิตใต้สำนึก ส่วนจิตเหนือสำนึกเนี่ย คือจิตของวิญญาณต่างๆที่มันอยู่ในจักรวาลเนี่ย ตั้งแต่สัตว์นรกจนถึงเทวโลกพรหมโลกนั่นแหละอันนี้คือจิตตัวนี้แหละ ก็จะสามารถมาเป็นครูเราได้มาเป็นสามารถที่จะอธิบายอะไรเราก็ได้เรียกว่าเหมือนกับธรรมญาณที่มันเกิดขึ้น นี่คือพิเศษ อย่างเช่นเรา เคย ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่โตหลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่นปู่คงอะไรคือครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ท่านก็จะมาสอนเราหรือพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็จะเมตตามาสอน อย่างที่ได้นี่คือพระองค์สอนโดยตรง จากในถ้ำ ซึ่งเราคือมีพลังงานก็มาสอนเราเพราะเราไม่มีครูบาอาจารย์ เพียงแต่อธิษฐานจิตเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคงเฉยๆเมื่อก่อนก็ไม่ชอบถูกไหม เราไม่ชอบจริตนี้ เนี่ยเพราะเราอยู่กับหลวงปู่มั่น ศรัทธาหลวงปู่มั่นอย่างแรงกล้าถ้าใครแจกสายสิญจน์ไม่เอา ถ้าทำเครื่องรางของขลังไม่เอา มันก็เลยปฏิเสธหลวงพ่อคงท่าน แต่ที่นี่เรามันสายบุญมาด้วยกัน เนี่ยปฏิเสธยังไงก็ไปไม่รอด ก็เลยต้องมาหาวัดเขาสมโพธิซึ่งเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่ามันเป็นสายบุญ เราก็ปฏิเสธแล้วเบื่อไม่เอาหรอกอย่างเงี้ยโอ้มานั่งอะไรก็ไม่รู้เอะอะโวยวาย <laughs> มันโอ้ยน่าเกลียดอะไรเงี้ยน่ามอง ปามาสละเมิดท่านเมื่อก่อนแต่ที่นี่พอเราทุกข์มากๆเราต้องมาหาท่านขอเป็นศิษย์ของท่านในถ้ำเพราะเราไม่มีอาจารย์แล้ว อยู่ในถ้ำคือมาอยู่วัดท่านต้องนอบน้อมต่อสถานที่ นั่นคือจิตใช่ไหมล่ะเราต้องนอบน้อมสถานที่นั่นน่ะมันถึงได้เกิดพลังมหัศจรรย์ขึ้นในถ้ำที่ท่านได้ธรรมะนั่นแหละหลวงพ่อคงเองท่านก็ได้ถ้ำที่ถ้ำอรหันต์นั่นแหละวัดโกสมโพธิ เราเองก็ได้ที่นั่น มันก็เลย เนี่ยตั้งแต่ได้วันนั้นเป็นต้นมาท่านก็เลยเป็นครูบาอาจารย์องค์สุดท้าย ที่จริงท่านไม่ได้สอนหรอก เรานับถือท่านเอง ท่านไม่ได้สอนแม้แต่คำเดียวหลวงพ่อคง เรื่องบนสอนหลวงพ่อคงแค่มาอาศัยร่างปราบอะไรเนี่ยที่ท่านมันเหมือนร่างทรงกันเนาะ
มาช่วย
มาช่วยแค่เอ้ยเดี๋ยวพ่อปราบมันเองคือคำท่านหลวงพ่อคงพูดคำเดียวเดี๋ยวพ่อปราบมันเองแค่นั้นเอง แล้วก็คือแค่นั้นแล้วก็ท่านก็ปราบพวกปัจจมารทั้งหลายเพื่อพวกไอ้ เรียกว่าร่างทรงทั้งหลายที่มาคุยอยู่ในถ้ำทำให้เรา เนี่ย คือมันไม่มีมารยาทมานั่งกินโน่นกินนี่กันอยู่นะ
วัดเขาสมโภชจังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรี
หลวงพ่อคงลพบุรี
ลพบุรีแค่ไปแค่3 วัน แค่3 วันเองไม่ได้ไปอยู่นานนะ อยู่ที่นั่นแค่3 วันเอง
จนท่านมรณภาพแล้วหลวงพ่อคง
ตั้งปี36นะที่ไปในปี44แล้ว ยังเป็นคฤหัสถ์อยู่ ปี44ด้วยความทุกข์ลงไปไงท่านมรณภาพตั้งแต่36แล้ว เคยไปครั้งหนึ่งตอนปี24 24นั่นไม่เอาเลยไม่เข้าไปใกล้เลยหลวงปู่บุตรดาถาวโรอยู่ด้วยกัน <laughs> ไม่เข้าไปใกล้เลย เพราะ
ผมก็เคยไปกราบหลวงปู่บุญดาเหมือนกัน
ไม่ใช่ คือท่านอยู่ด้วยกัน
องค์เล็กองค์เล็กๆน่ารักเสียงเล็กเสียงแหลม
เนี่ยใช่ ทั้งคู่ท่านอยู่ด้วยกันไงกับหลวงปู่แต่ว่าเราเห็นท่านแจกสายศีลเราก็ไม่เอาไง เพราะเราปฏิเสธไอ้พวกนี้มาก่อน <laughs> นั่นแหละด้วยภูมิปัญญาเรายังไม่เกิด เรามัวแต่ไปชี้พระองค์นี้อยู่นี้พระตรงนี้พระอย่างนี้โอ้โหไม่ใช่แล้ว คือมันไม่ได้รู้มากหรอกแต่มันไปเห็นตำราอยู่เล่มนึงว่าพระอริยะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เราก็จำออกมา ผลสุดท้ายคือทิ้งหมดเลยต้อง ละเมิดจากช่วงนั้นไม่เอาแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้น ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยเมื่อก่อนเรามองว่าพุทธศาสนายากมาก ตอนนี้คือจบแล้ว ไม่ต้องไปค้นอะไรเลยค้นภายในเรา ค้นภายในเราอย่างเดียวต้องการอะไรอยู่ภายในหมด เราสามารถที่จะรู้ศาสตร์ของทุกศาสตร์ได้หมด ทุกแขนงมันจะเข้ามาหมดเลย นี่ มันจะเปิดรับแต่ว่าเราต้องศีลเราต้องมั่นคงสัจจะเราต้องมี ตัวนี้คือสำคัญมากคือ สัจจะของเราเองที่เราจะทำอะไร เพื่ออะไร นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่มีความหมายหรอกที่เรารู้มากก็แค่นั้นเราต้องทิ้งหมดเพราะมันเป็นของเหมือน ผ่านเราเฉยๆ ตอนนี้ก็ทิ้งหมดแล้วไม่เอาอะไรเลย เมื่อก่อนโอ้แป๊บเดียวมันไปขึ้นมาหน่อยแต่นี่มันหมดเพราะมันไม่ต้องการอะไร มันไม่จำเป็น <coughs> แค่เราพูดนี้ ให้ลูกๆทั้งหลายทำได้พอแล้ว ก็จะพัฒนาเองและทุกคนก็จะสามารถมีวิชาของตัวเองหมดเลย นี่คือหลักเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยภูมิปัญญาหรือว่าบารมีที่สร้างมาต่างกัน เราจะไปบอกต้องงั้นต้องไม่มีต้อง เพียงแต่กฎของเราคืออย่าเบียดเบียนกัน อย่าเบียดเบียนแม้แต่เนื้อสัตว์ก็อย่าไปแตะต้องเขา เพราะเราต้องการให้โลกทั้งโลกทั้งใบนี้มีแต่ความสงบเพราะยุคศรีวิไลจะเกิดขึ้น เราจะมาเบียดเบียนกันอยู่ไม่ได้จะเห็นแก่ตัวไม่ได้ เราต้องเห็นธรรมะที่แท้จริงเราต้องขับเคลื่อนจากตัวเราจะทำอะไร ให้กับสังคมไม่ใช่ว่าจะได้อะไรจากสังคม อันนี้ต้องมองใหม่นะ ต้องมองกันใหม่ละเราต่างหาก